ตำบลวัดโบสถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามอดีตกำนันอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ก็ในช่วงนี้ คณะ ร้อนมาร้อน ทางคุณวิทยา
เมื่อวันที่ แปด กันยายน ที่วัดโบสถ์ ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี นายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี พร้อมนางปณิดาพันโชติ นายอำเภอพนัสนิคม นายอนันต์เอก รัตนเดชพงศิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดโบสถ์ ผู้แทนนายอนันต์ปรีดาสุทธิจิต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีเขต ห้า นายสมเดช วุฒิไตรรัตน์ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวัดโบสถ์ พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน และพระครูวิชิตกิจจาภิวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดโบสถ์ ร่วมเปิดงานสืบสานประเพณีตักบาตรขนมครก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีชาวบ้านในพื้นที่เข้าร่วมงานอย่างคึกคัก ทางด้านนายสมเดช วุฒิไตรรัตน์ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวัดโบสถ์ กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า ประเพณีตักบาตรขนมครกที่วัดโบสถ์เมืองชลบุรีนั้น เป็นหนึ่งเดียวของภาคตะวันออก เป็นที่สองของประเทศ รองจากจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งประเพณีตักบาตรขนมครกของวัดโบสถ์สืบทอดกันมากว่า หนึ่งร้อย ปี โดยจัดขึ้นในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา สัปดาห์ที่สองของเดือนกันยายนของทุกปี ในหนึ่งปีจะจัดหนึ่งครั้ง ในสมัยก่อน ช่วงเข้าพรรษา ชาวบ้านจะว่างเว้นจากการทำนา ก็จะเกิดความรวมตัวกันเพื่อทำบุญ โดยเอาของที่มีรวมกันทำแป้ง และทำขนมครก เพื่อตักบาตรพระด้วยขนมครกในวัดโบสถ์ และนำไปถวายพระวัดใกล้เคียง หากมีขนมครกเหลือ ทางวัดก็จะนำแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน นำกลับไปฝากญาติพี่น้อง รับประทาน เพื่อเป็นสิริมงคลอีกด้วย ทั้งนี้ภายในงานมีชาวบ้านนำเตาขนมครกกว่า ห้าสิบ เตา พร้อมการโม่แป้งด้วยโม่หินแบบโบราณ แบบการหยอด สร้างความสนใจให้กับผู้มาร่วมงานเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีชมรมพระเครื่อง หลวงพ่อโตวัดโบสถ์ พนัสนิคม มาตั้งบูธโชว์พระเครื่อง สร้างความสนใจให้กับผู้ร่วมงานอีกด้วย
แต่ถ้าผมไม่ได้เอ่ยชื่อท่านนามท่านนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy